เราจะเปลี่ยนโลก
ด้วยแอร์
Carrier X Inverter ที่มีคุณสมบัติถึง 12 ประการ เยอะที่สุด
ดีที่สุด
เท่าที่เราเคยมี ประหยัดไฟสูงสุดเบอร์ 5 3 ดาว
X Ionizer ฟอกฝุ่น PM 2.5
พลังเย็นสูงสุด 36,000 BTU ห้องกว้างก็เย็นทั่ว ให้แอร์ที่ดีที่สุดของเรา เป็นแอร์ที่ดีที่สุดของคุณ Carrier. เราจะเปลี่ยนโลก
ด้วยแอร์
Carrier X Inverter ที่มีคุณสมบัติถึง 12 ประการ เยอะที่สุด
ดีที่สุด
เท่าที่เราเคยมี ประหยัดไฟสูงสุดเบอร์ 5 3 ดาว
X Ionizer ฟอกฝุ่น PM 2.5
พลังเย็นสูงสุด 36,000 BTU ห้องกว้างก็เย็นทั่ว ให้แอร์ที่ดีที่สุดของเรา เป็นแอร์ที่ดีที่สุดของคุณ Carrier. เราจะเปลี่ยนโลก
ด้วยแอร์
Carrier X Inverter ที่มีคุณสมบัติถึง 12 ประการ เยอะที่สุด
ดีที่สุด
เท่าที่เราเคยมี ประหยัดไฟสูงสุดเบอร์ 5 3 ดาว
X Ionizer ฟอกฝุ่น PM 2.5
พลังเย็นสูงสุด 36,000 BTU ห้องกว้างก็เย็นทั่ว ให้แอร์ที่ดีที่สุดของเรา เป็นแอร์ที่ดีที่สุดของคุณ Carrier. เราจะเปลี่ยนโลก
ด้วยแอร์
Carrier X Inverter ที่มีคุณสมบัติถึง 12 ประการ เยอะที่สุด
ดีที่สุด
เท่าที่เราเคยมี ประหยัดไฟสูงสุดเบอร์ 5 3 ดาว
X Ionizer ฟอกฝุ่น PM 2.5
พลังเย็นสูงสุด 36,000 BTU ห้องกว้างก็เย็นทั่ว ให้แอร์ที่ดีที่สุดของเรา เป็นแอร์ที่ดีที่สุดของคุณ Carrier.